พร้อมออกเดินทางเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่กันต่อหรือยังครับ หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวแดนอีสานกันมาแล้ว เราสามคนก็ยังนึกสนุกต่อ เลยขอลงไปเที่ยวปักใต้ต่อเลย มาเที่ยวภาคใต้กับ Lighthouse Family ทั้งที จะให้เราสามคนไปแต่ทะเลก็คงจะไม่ใช่สไตล์ของเราสักเท่าไหร่ มาภาคใต้คราวนี้ เราเลยมองหาที่ท่องเที่ยวใหม่ๆบ้าง นอกจากทะเลที่หลายๆคนนั้นนึกถึงเป็นอันดับแรก
ชื่ออะไรครับ
คุณพานุชำนาญเมืองนะครับ เป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวคลองร้อยสายนะครับที่นี่นะครับ
อ๋อเป็นประธานชมรมคลอง
ใช่ครับ
ร้อยสาย
ครับผมนะครับ
ท่านประธานครับงั้นเชิญท่านก่อนเลยครับผมโอเคครับผมไป
ครับผมเชิญเลยครับเชิญนะครับ
คลองร้อยสายนี้จะอยู่ในบางแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ดินแดนที่จะมีคลองเล็กคลองน้อย นับร้อยร้อยสาย จึงได้รับขนานนามว่าคลองร้อยสายนั่นเอง ที่นี่นะครับยังคงรักษาวิถีชีวิตของชุมชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำกับความเป็นชนบทที่แฝงอยู่ในตัวเมืองได้อย่างลงตัว ไฮไลท์ของคลองร้อยสายนี้ก็คือเจ้าอุโมงค์ใบจากนี่แหละครับ เพราะว่าตลอดเส้นทางการล่องเรือนั้น เราจะได้เห็นต้นใบจากที่ขึ้นอยู่บริเวณทั้งสองริมฝั่งนั้นโค้งรับเข้าหากันเป็นอุโมงค์เลย นี่แหละครับ ความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างให้เรา
แล้วต้น
นะ
ลูกจากตรงนี้เนี่ยลูก
อ๋อเนี่ยลูกจากจะเป็น ลูกจากแบบว่าลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ว่านั้นใหญ่มาก
สวยไหมคะไม่ใช่เคยเห็นลูกจากมาก่อนหรือเปล่า
นี่ลูกจากกันอันที่สองเลย กดด้วยอ่ะ
เรียบร้อยเย้นี่เจสติน ลูกจากซึ่งตอนนี้ยางก็โดนมือแม่แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะกิน
เฮ้ยกินเลยเหรอหุ้ย
ยางเปล่า
อร่อย เสียสละ
โอ้
อร่อยนะกรุบๆด้วย เจสตินจ๋าประโยชน์ของต้นจากนั้นไม่ใช่แค่มีแค่ลูกของมันที่หอมหวานเอาไปทำเป็นผลไม้แช่หวานเย็นได้นะ ต้นของมันเนี่ยที่ขึ้นอยู่ข้างๆตลิ่งเนี่ยมันช่วยทำให้ดินบนตลิ่งเนี่ยไม่ไหลลงมาทำให้คนแถวๆนี้มีช่องเดินเรือไงก็เปรียบเสมือนมันเป็นเขื่อนน่ะทั้งสองข้างทางเลยเห็นไหม ลำต้นมันจะแข็งแรงมากเลยเห็นไหมเนี่ยนะ
และนี่แหละครับ การที่เราได้เปลี่ยนบรรยากาศจากการท่องเที่ยวแบบเดิมๆ มาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนที่ต้องอาศัยอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้ ก็เป็นเหมือนการเปิดโลกใบใหม่ให้กับตัวเรา ใช่แล้วครับ เราไม่ใช่ผมคนเดียว แต่ทั้งครอบครัวครับ ก๋วยจั๊บมันจะมีเม็ดเหมือนกับน้ำตาล
ก๋วยจั๊บ เฉาก๊วยไม่ใช่ก๋วยจั๊บ ดูสินั่งกินเฉาก๊วยบอกก๋วยจั๊บ
มันก็เหมือนกันแหละ
ถ้าเรามาเที่ยวเมืองไทยก็อย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ ก๋วยจั๊บกับเฉาก๊วยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนค่ะ
ผมก็ตัดต่อได้อยู่แล้วรายการของเรา
แต่เราจะไม่ตัดต่อนะคะรายการนี้
พูดไปแล้วพูดเลยขอโทษครับ พูดไปแล้วพูดเลยมันคือก๋วยจั๊บครับ
อืม